ยังรอเพราะรักรักจนสุดแสนรอเพราะแค้นแค้นจนสุดใจ เธอรู้ไหมฉันรอจนใจสลาย ต้องพลาดพลั้งหมดทาง เพราะเพลิงพระนางครองจิตใจ
หากพูดถึงเพลงประกอบละครหลาย ๆ เพลงที่เราคุ้นหูกัน หนึ่งในนั้นต้องมีบทเพลงของเจนนิเฟอร์คิมอย่างแน่นอน นักร้องสาวรุ่นใหญ่วัย สี่สิบแปด ปีที่มีชื่อจริง ๆ ว่าไก่พรพันธ์ชุนหชัย ผู้หญิงที่รักในการร้องเพลง และเริ่มต้นอาชีพจากจุดเล็ก ๆ ด้วยการเป็นนักร้องในร้านอาหาร แต่ด้วยเอกลักษณ์ของเนื้อเสียงและรูปแบบการร้องที่เข้าถึงอารมณ์ทำให้ทุกวันนี้ทุกคนรู้จักและยอมรับว่าเธอคือนักร้องแถวหน้าของเมืองไทย เจนนิเฟอร์คิม และตอนนี้ครับพจน์นั่งอยู่กับดีว่าสาธารณะฮะทำไมต้องเป็นดีว่าสาธารณะและเส้นทางชีวิตของเขาเป็นไง วันนี้เรามาพูดคุยกันครับกับเจนนิเฟอร์คิมครับ พี่คิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เป็นดีว่าแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนจะถึงจุดตรงนั้น <laughs> เส้นทางดนตรีเริ่มต้นที่ตรงไหนพี่คิม
พี่ว่าพี่มีชื่อเสียงตอน ตอนพี่มาร่วมงานกับ A-Time
อืม
ตอนที่แบบ พี่เริ่มเป็นที่รู้จักจากเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว
ครับ
ที่โก้มิสเตอร์แซ็กซ์แมน
มิสเตอร์แซกแมน
แบบเพื่อน้องรักของพี่แบบ ทำให้พี่ได้ก้าวมาถึงจุดนี้นะ อืมแล้วก็ทางจากเพลงนั้นน่ะจากเพลงนั้นคือบันไดขั้นแรกที่พี่นิ่มสีฟ้าแต่งให้โก้ทำให้ ก้าวมาสู่ การเป็นที่รู้จักของผู้ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ก้าวมาเป็นสโนคิมพี่ว่าพอตอนแตะสโนคิมนั้นเป็นการเปิดตัวพี่เลย
อืมอืมซึ่งทำกว่าจะมาถึงจุดตรงนั้นล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ เราทำเรามีวิธีคิดหรือไม่ไงที่ทำให้เราเลือกที่จะอยู่บนเส้นทางนี้ต่อไป
พี่จะเป็นคนที่ เป็นนักร้องที่ตั้งแต่เริ่มร้องเพลงมาในชีวิตพี่ถูกสงสัยมาตลอดว่ามึงมาเป็นนักร้องทำไม
อืม
หน้าตามึงดูบ้างไหม หุ่นดูบ้างไหมมันมันถูกคุณสมบัติของนักร้องไหมมันเหมือนผิดคุณสมบัติของการเป็นนางงาม <laughs> แล้วไปยื่นใบสมัครแล้วเขาเอาใบสมัครสอดไปข้างล่างหรือโยนทิ้งอีก็ลากมาแปะอยู่งี้ตลอดคือทำอย่างนี้เรื่อยไป
เราไปยื่นใบสมัคร อ่า
จริงๆแล้วว่าระหว่างทำอย่างนี้เรื่อยๆไปคุณต้องลดหุ่นไปด้วยทำหน้าทำตัวของคุณไปด้วยทำใจของคุณไปด้วยปรับความสามารถของคุณไปด้วยแล้วคุณใบเนี้ยมันจะค่อยๆแทรกขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงแบบ
อ่า ก็ต้องปรับตัวไปด้วยอืม
วางไปซ้ำๆ
อ
เขาจะเห็น
ื
เขาจะเริ่มจำคุณได้เขาจะเห็นคุณ
ม
เรื่องของเรื่องก็คือ พี่ไม่เคยปล่อยให้คนอื่นมาตัดสินชีวิตพี่
อืม
พี่ไม่เคยปล่อยให้ คนอื่นสงสัยในตัวพี่ ใครก็ฝันได้ ถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังลืมตาฝันนะไม่ใช่หลับตาฝัน
อืม
ลืมตาฝันคุณจะเห็นถึงข้อบกพร่องของตัวเองเห็นถึงสภาพต่างๆเห็นถึงอุปสรรคต่างๆเห็นถึงความเป็นจริงที่เราต้องเผชิญว่า
อืม
กูผิดระเบียบตรงไหน
อืม
ไม่ดีตรงไหนอะไรที่จะต้องปรับปรุงนี่คือการลืมตาฝันของพี่พี่ไม่ได้หลับตาฝัน
แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใคร สักคน มันจะเจ็บจะช้ำกี่หน แต่คนคนนี้ไม่ท้อใจ
พอเป็นที่รู้จักอ่ะหลายคนรู้จักมีผลงานเพลงแต่เพลงที่รู้จักส่วนใหญ่เป็นเพลงประกอบละครทั้งนั้นเลยเคยคิดจะทำอัลบั้มเดี่ยวหรือเพลงเป็นของตัวเองไหมพี่คิม
พี่ว่าด้วยความที่ตัวพี่เป็นคนที่ร้องเพลงแนวเศร้า แนวดราม่าแนวถูกกระทำได้ดังนั้นพี่จึงถูก ถูกเรียกใช้ได้รับความไว้วางใจ จาก
อืม
พี่หน่องอรุโนชากับพี่ตุ๊กตากัญจา
วิธีการร้องมันแตกต่างกับร้องเพลงซิงเกิลทั่วไป ยังไงบ้างไหมครับพี่
คือซิงเกิลทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นแบบ ซิงเกิลเนี่ยมันจะเล่าถึงเรื่องสมมุติเพลงนี้เพลงเศร้าใช่ไหมคะมันจะเล่าความเศร้าในห้วงหนึ่ง ถ้ามีความสุขจะสุขในห้วงหนึ่ง
อืม
คือมันจะสีเดียว
อ่ามันคือช่วงเวลาเดียว
ช่วงเวลาเดียวเป็นการเล่าอารมณ์เดียว แต่เพลงละครคือเป็นการเล่าที่มาที่ไปเหมือนการย่อเรื่องพี่ต้องเป็นนางเอกแต่เป็นนางเอกในภาคของการใช้เสียงเล่าเรื่องนางเอกเขาใช้การแสดง
ใช่
ใช้ทุกอย่างในตัวเขาหน้าตาทุกอย่างเล่าเรื่องพี่ใช้เสียงของพี่แทนตัวเป็นนางเอกเขาจะให้ร้องสมมติฮุกแรกร้องประมาณนี้ฮุกที่สองขึ้นมาอีกนี้ฮุกที่สามเปี้ยงอย่างนี้และตอนสุดท้ายให้ลงแบบนี้แผ่วๆเบาๆ
นี่คือ อ่า เบาๆแปลว่าสามนาทีของเพลงหนึ่งเพลงมันกลายเป็นเส้นเรื่องของละครหนึ่งเรื่อง
ใช้หมด อย่างอย่างเพลิงพระนาง
ครับ
ที่พี่ตุ๊กตากัญจารึกให้ร้องเนี่ย
มันใช้อารมณ์เยอะขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
โกรธออกไปอย่างเงี้ย เออโกรธจนบอกให้เขาหยุดอะบอกพี่ชาติเดี๋ยวพี่ขอแป๊บหนึ่งนะประมาณห้านาทีอะ
ครับ ต้องรีแลกซ์
มัน มันหยุดไม่ได้มันมืออย่างเงี้ย ไม่ไหวแล้วทำไมมัน
อืม
มันโกรธจนเหมือนคนโกรธจัดๆอ่ะเออพุ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็ต้องรอให้มัน
อืม
เย็นลง
I'm real and I am telling you I'm not going. You are the best man I ever knew. That's the way I can ever, ever go. No, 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 no way.
ซึ่งอันนี้คือประสบการณ์ที่ผ่านมาตลอดเส้นทางดนตรีของพี่คิมกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมฮะคิ้มรับแขกคำถามแรกที่จะเกิดขึ้นเลยว่าคำโปรยบอกว่าเป็นดีว่าสาธารณะทำไมต้องใช้คำว่าดีว่าสาธารณะฮะ
ก็เป็นบุคคลสาธารณะและดีว่าก็คือแบบนักร้องที่มันร้องพ่นไฟใช้เสียงเยอะๆดราม่าแยะๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเราเราเนี่ยอยู่เขาเรียกอะไรอยู่ใต้
ครับ อืม
ความต้องการของประชาชน
ความต้องการของประชาชน
ไม่ใช่อยู่เหนือประชาชน
อืม
เพราะว่ากว่าเราจะยืนอยู่ตรงนี้ได้ประชาชนเท่านั้นที่โอบอุ้มเรา
ที่พี่คิมบอกคือเราได้รับการสนับสนุนจาก
ได้รับความเมตตา
เมตตาจากทั้งคนดูเองด้วย
ค่ะคนดูคนฟัง
อืมนะฮะ ซึ่งแปลว่าการรับแขกครั้งนี้จะมีความพิเศษอะไรที่จะเอามาฝากคนดู
คือคิมรับแขกเนี่ย แขกชุดแรกเนี่ยก็คือแขกรับเชิญของพี่
อืม
ซึ่งแต่ละตัวก็ต้องคือแต่ละตัวก็เด็ดๆกันทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ดนะคะปานธนพรนะคะชอนจินดาโชติ
ชอนจิน
แต่ละคนจะเข้ามาสร้างสีสันใหม่ๆมารวมตัวกันเป็นสมการใหม่ๆที่ทำให้ คุณจะสนุกไปกับมันแน่ๆค่ะรับรองได้
แต่นอกจากนี้ยังมีความพิเศษอะไรในโชว์ครั้งนี้ไหมครับพี่คิม
มันจะมีแขกรับเชิญแซ่บๆมาอีกหนึ่งนะคะ
อืม
ซึ่งคิดว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องแบบ ว้าวกับนางเวลาที่นางขึ้นมาบนเวทีแล้วเจอพี่คือถ้านางมามาแล้วไม่เจอพี่อีกเรื่องหนึ่งถ้ามาแล้วเจอพี่พี่ว่า ตำถาดอะ
อ่า ต้องลองดูว่านี่คือเซอร์ไพรส์พิเศษนะฮะ
แขกที่พี่ตั้งใจจะรับจริงๆก็คือคนดู
คนดูทุกคน
ทุกคนพี่ว่ามันเหมือนญาติมา
เหมือนเปิดบ้านต้อนรับ
เหมือนเปิดบ้านมาเชงเม้งหรือเชงเม้งเชงเม้ง
<laughs> อาจจะได้ความรู้สึกนั้นนะฮะ
แล้วพี่อยู่ที่ฮวงซุยไงกำลังปักธูปเลยแล้วก็เอากระดาษเอากระดาษสีๆเห็นปะ
<laughs> อ่า โปรยไว้
ไอ้คล้องไว้ตามตามหลุมหลุมศพเนี่ยแล้วดึงหญ้าทิ้งก่อน
อ่า ใช่
<laughs> คือคือญาติมาญาติมาญาติมาเต็มเลยอย่างเงี้ย
อืม
มางานบุญงานอะไรมันเหมือนงานแบบงานบุญน่ะทุกๆคนก็ต้องลงแขกกันนิดนึงนะคะลงขันด้วยนะคะนอกจากคุณจะมาลงแขกคุณต้องลงขันก่อนนะคะจองบัตรหรือยังคะคุณสิบหก สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall นะคะ
ก็ต้องติดตามเลยนะฮะ กับผู้หญิงคนนี้ที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เส้นทางดนตรีผ่านมาเยอะเหมือนกัน ประสบการณ์ต่างๆที่ทำให้พี่คิมกลายเป็นเจนนิเฟอร์คิ้มในวันนี้ต้องขอบคุณพี่คิมมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ครับก็คือเรื่องราวและความคิดของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เชื่อมั่นและเดินตามความฝันของตัวเอง จนมาถึงวันนี้ผู้หญิงที่มีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองถึง ห้า ครั้งเจนนิเฟอร์คิ้มครับ
นี่เป็นไงคะ ได้เคล็ดลับจากดีว่าเมืองไทยแล้ว เห็นไหมคะว่าการร้องเพลงไม่ใช่แค่การเปล่งเสียงออกมาเฉยๆ มันต้องเข้าไปถึงจิตวิญญาณของเนื้อเพลงนี่แหละค่ะ ดีว่าเมืองไทยเลย
ถูกต้องแล้วละครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการจิ๊บจิ๊บ กอสสิปบันเทิงแล้ว แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เพราะเรายังมีซีรีส์สุดเข้มข้นครับ รักครั้งใหม่หัวใจอลเวงให้ได้ติดตามกันนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ